ไปดูข้อสอบ ถามตอบง่ายๆ หรือยากไม่ทราบนะครับดูในสไลด์นะครับ คำถามเติมให้เต็มนะครับในสไลด์ครับ ให้คิดก่อน ให้เขียนชื่อสาร สูตรโมเลกุลรูปร่างโมเลกุลและก็โครงสร้างลิวิดของสารหรือไอออนในตารางธาตุต่อไปนี้ ยากไหม ข้อสอบก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับเปิดส่วนหนึ่งปิดส่วนหนึ่ง ความรู้เดิมนะครับผู้เรียนปลายทางถ้าถ้า เรียนกันมาตลอดก็จะรู้ว่า มันมีหลักเกณฑ์ยังไงนะครับ ชื่อสาร มีสามชนิดนะครับบอกมาแล้วหนึ่ง สูตรบอกมาหนึ่งรูปร่างไม่บอกเลย โครงสร้างของลิวิสบอกมาแล้วหนึ่ง โครงสร้างที่เห็นนั้นเป็นเส้นกับจุดช่วยนะครับก็ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับหนึ่งเส้นคือกี่จุดอิเล็กตรอน กี่จุด หนึ่งเส้นคือ เป็นอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะใช่ไหม คู่หนึ่งก็คือ สองจุดสอง อิเล็กตรอน ได้ไหมครับ นะถ้ารอจะเสียเวลานะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ ตัวแรก เอส ไอ คืออะไร ซิลิคอนนะครับซิลิคอน ซิลิคอนแล้วอะไรครับ เตตะใช่ไหมครับซิลิคอน เตตะ เตตะฟูออ ไรใช่ไหมครับนะเขียนต่อนะครูเขียนลำบากเหลือเกิน ตัวนี้แหละครับถ้าเป็นสูตรโมเลกุลเขียนยังไงครับตัวนี้เขียนสูตรโมเลกุลก่อน เป็น เอส ทู ใช่ไหมครับแล้วก็ตามด้วย S ชื่ออะไรครับ ไดไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับไดไฮโดรเจนซัลไฟด์ หรือเรียกว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์ คล้ายๆเป็นชื่อสามัญด้วยนะครับแต่ถ้าตามหลักต้องเรียกว่าไดไฮโดรเจนซัลไฟด์ ใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูสูตรครับไฮโดรเจนไซยาไนด์ แสดงว่าตัวแรกต้องเป็นอะไรแน่นอน S ไซยาไนด์เป็นยังไงครับ ซี เอ็น ใช่ไหมครับ ใครมีทักษะเข้าไปรู้เข้าไปจำบ่อยๆเนี่ยก็จะ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับนักเรียนอย่าปฏิเสธ ที่จะเรียนเก่ง คนเรียนเก่งเข้าไปดูบ่อยๆทำบ่อยๆ นะครับ สามวันจากเคมีเป็นอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกันนะ ไม่ชอบครูเคมีก็ให้รักวิชาเคมีก็ได้ รูปร่างโมเลกุลเป็นไงครับใครเคย จำได้ ถ้าถ้าถ้านึกรูปร่างไม่ออกก็เขียนโครงสร้างลิวิสดูใช่ไหมครับ C เป็นอะตอมกลางเขาแชร์กับ N กี่พันธะ สามพันธะใช่ไหมครับกับ N สามพันธะ เป็นพันธะสาม นะครับแล้วก็แชร์กับ S หนึ่งพันธะ นะครับ อะตอมกลางเนี่ยมีคู่โดดเดี่ยวไหมครับ ไม่มีก็เป็น เอ เอ็กซ์ อะไร เอ เอ็กซ์ สอง รูปร่างเป็น เส้นตรงนี่เราวิเคราะห์กันแบบนี้นะครับเป็นเส้นตรง นักเรียนเขียนเป็นเส้นตรงนะ เอส เอฟ สี่ เป็นไงครับ เอส เอฟ สี่ เอส ไอ เอฟ สี่ ตรงนี้อาจจะมองไม่ออกแต่ถ้าเขียนโครงสร้างของลิวิส แสดงว่า เอส ไอ อยู่ตรง กลางนะครับ เอส ไอ หมู่ไหนครับ หมู่สี่ใช่ไหมครับหมู่สี่ก็แสดงว่าทั้งสี่อิเล็กตรอนเนี่ยเป็นไงครับ ทั้งสี่อิเล็กตรอนนี้แชร์ แชร์หมดแล้วมีคู่โดดเดี่ยวไหม ไม่มีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็บอกได้เลยว่า เป็นรูป เอ เอ็กซ์ สี่ ไม่มีคู่โดดเดี่ยวก็เป็นทรง ทรงสีหน้านะครับแบบนี้วิธีคิดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทรงสีหน้าเขียนเป็นขาไก่ แต่นักเรียนควรจะเขียนเป็นข้อความนะ การจำเป็นกราฟิกนี่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นการ ใช้สมองทั้งสองซีก นะครับสมองทางความรู้ความจำด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็สมองทางด้าน ศิลปะการวาดการเขียน ซึ่ง สติปัญญานักเรียนจะดีกว่า ไม่เหมือนนักเรียนสมัยก่อนเขาบอกเอียงซ้ายอย่างเดียวเพราะอะไร กระเป๋าหนักหนักแต่กระเป๋านะครับรู้หมดเลยถ้าอยู่ในกระเป๋าเนี่ย แต่ถ้าไป โดนจักรยานเฉียวปึ้งงงเลยไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง เดินร้องไห้มาเฉยๆเลยไม่รู้เลยว่าใครชน นั่นคือ เรามี ไอ คิว ใช่ไหม แต่ไม่มี อี คิว ไม่รู้จะพูดคุยเขาว่ายังไงไม่เป็นไรจบจบ ใช่ป่ะแก้ปัญหาไม่ถูกนั่นคือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ที่พูดนั้นเกิดขึ้นกับครูนะ เพราะครูจะเป็นคนอย่างนั้นจริงๆไม่ค่อยใส่ใจเรื่องอย่างอื่นเพราะว่า รู้อย่างเดียวไม่มีไม่ อี คิว ไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องส่งเสริมนักเรียนเพื่อไม่ให้มีปัญหาเหมือนครู ตัวนี้รู้ชื่อแล้วใช่ไหมครับแล้วตัวนี้จากดูดูจากสูตรที่เป็นโครงสร้างลิวิสเนี่ยมีคู่โดดเดี่ยวกี่คู่ สองคู่เพราะฉะนั้นเป็น เอ เอ็กซ์ อะไรเนี่ย เอ เอ็กซ์ สอง E E สอง ใช่ไหมครับคือมันมีอิเล็กตรอนอยู่สี่คู่รูปทรงปกติก็คือ ทรงสี่หน้าแต่ไม่นับอยู่ หนึ่งแล้วก็ สองใช่ไหมครับมันก็เป็น มุมงอ อย่างเงี้ย ไม่ใช่ใช้สมองจำทั้งหมดนะมันมี จินตนาการหลายๆอย่างเข้าไปถึงเพราะฉะนั้น ถ้านักเรียนทำอย่างที่ครูต้องการจะสอนจะบอกได้นี่ ไม่ยากนะครับไม่ยาก ผ่านนะ อ่ามาช่วยกันทำอีกข้อหนึ่งข้อสองนะครับ อ้าวกลายเป็นข้อสามข้อสองนั่นแหละอ่ะ ทำไมเขาไม่โชว์ข้อสองไม่เป็นไรทำข้อสามเวลาน้อยทำข้อหนึ่ง ขั้ว หรือไม่มีขั้ว โมเลกุลนี้เป็นโมเลกุล ที่มีสูตรโมเลกุลเดียวกันนะครับแต่เวลาเขียนเป็นโครงสร้างแล้วมี มีหลายโครงสร้างคือมี C อยู่สองมี S อยู่สองมี ซี แอล อยู่สองเหมือนกันทั้งหมดแต่โครงสร้างดูดีๆครับเหมือนกันไหม อย่างนี้เขาเรียกว่าสูตรโมเลกุลเหมือนกันแต่สูตรโครงสร้างต่างกันอย่างนี้เขาเรียกว่าเกิด ปรากฏการณ์หนึ่งเรียกว่าไอโซเมอร์ซึ่งเราจะเรียนรู้ในอนาคต การภายภาคเบื้องหน้า แต่ตอนนี้ แตะๆมันไปก่อนนะครับ ซี สอง เอส สอง ซี แอล สอง เขียนได้สามสูตรนะครับ อันอันแรกต่างกับอันที่สองยังไงครับ ใครดูออก C กับ ซี แอล กับ S สลับกันใช่ไหมแต่อันนี้ ซี แอล อยู่บนทั้งหมด S อยู่ล่างทั้งหมด ทีนี้อันนี้แหละครับ ซี แอล อยู่ฝั่งขวาหมด S อยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมด สารสามตัวนี้เป็นสาร ที่มีสูตรโมเลกุลเดียวกันแต่โครงสร้างต่างกันคุณสมบัติบางประการจะต่างกันนะครับ ทั้งๆที่มี C เท่ากัน S เท่ากัน ซี แอล เท่ากัน คุณสมบัติ ขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับขั้วของมัน นะอย่างตัวแรกเนี่ย เป็นโมเลกุลยังไงครับ ถ้าจะขีดเส้นแรงเนี่ยนะครับ มันจะมีลักษณะเป็นรูปทรง สามเหลี่ยม แบนราบถ้ามองด้านใดด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ ลักษณะของมันสมมาตรกันไหมครับ สมมาตรนะครับลักษณะสมมาตรแบบนี้นั้นคือมันจะมีการหักล้างของ กลุ่มหมอกของอิเล็กตรอน จน มี แรงลัพธ์เป็นศูนย์นะครับอันนี้นั้นเป็นโมเลกุลชนิด ไม่มีขั้ว นะครับ เข้าใจไหมครับ ทีนี้โครงสร้างที่สองแล้วครับ โครงสร้างที่สอง ซี แอล อยู่ด้านบน S อยู่ด้านล่างนั่นก็แสดงว่ากลุ่มหมอกของอิเล็กตรอนจะเบ้ไปทางไหน ไปทาง ซี แอล เพราะ ซี แอล มีค่า อี เอ็น สูง Electronegativity สูงกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงลัพธ์สุทธิมันจึงขึ้นไปข้างบน นะครับ เพราะฉะนั้นข้างบนนี้จะมีสภาพเป็นขั้วอะไรครับ ขั้วลบนะครับข้างล่างจะมีสภาพเป็นขั้ว บวก เพราะฉะนั้นโมเลกุลนี้ไม่มีขั้วโมเลกุลนี้มีขั้ว จุดหลอมเหลวจุดเดือดจะต่างกัน ทั้งทั้งที่สูตรเดียวกันนะครับ ตัวต่อมาแล้วครับ มีขั้วหรือไม่มีขั้ว มีขั้วแรงลัพธ์ไปทาง ขวาใช่ไหมครับทาง ซี แอล นะครับ แบบนี้ นะครับไปทางขวา ก็ทาง ซี แอล ก็เป็นเดลต้าลบนะครับ ทางนี้ก็เป็นเดลต้าบวก อย่างเงี้ย ถ้าเจอข้อสอบอย่างนี้พอจะไปไหว ไหวแต่เวลาสอบมันเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะใช่ไหม เพราะ มันก็เป็นเรื่องที่เวลารู้ไม่ใช่รู้เท่าที่เห็นนะครับมันต้อง มันต้องรู้ให้กว้างมันต้องมีเวลาในการ explore สืบเสาะสืบค้นตรวจสำรวจตรวจสอบ นะครับ หาความรู้เองด้วยนะครับ ผ่านนะครับ